สวัสดีครับเรื่องราวของ gripen กับไทยก็ยังไม่อนุมัติแต่ว่าคงจบไปแล้วไม่มีอะไรมาพลิกเกมได้ถ้าถามว่าไทยจะเป็นอย่างไรก็ตามสภาพถามว่าไทยยังมีโอกาสกับ F-35 ไหมก็ยังมีโอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมันไม่ใช่ว่าไทยจะอยู่แบบนี้ไปตลอดมันมีจุดพลิกผันมากมายเราไม่มีทางที่จะไปรู้อนาคตได้มีผู้ชมบอกว่าให้แอดมินอวย gripen ให้ฟังหน่อยแอดมินก็เคยบอกไปแล้วว่า gripen ก็เป็นเครื่องบินที่ดีแต่ว่าดีในรุ่นของมันทุกอย่างเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์มาเถียงกันตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแอดมินก็พูดได้แค่ข้อมูลที่มีและภาวนาให้ไทยมีความมั่นคงปกป้องประเทศไทยได้ไม่ยอมเสียผลประโยชน์ให้กับใครแบบง่ายๆสวีเดนก็ไม่ได้เสนอ gripen ให้กับประเทศไทยประเทศเดียวไปหมดทุกประเทศวันก่อนแอดมินทำคลิปเรื่องฟิลิปปินส์กำลังหาซื้อเครื่องบินเหมือนกันและวิเคราะห์ไปว่าฟิลิปปินส์มีโอกาสไปทาง F-16 Viper มากกว่า gripen เพราะการเมืองของฟิลิปปินส์เข้าหาสหรัฐก็เพื่อต้องการให้สหรัฐมาคานอำนาจกับจีนนะครับเพราะว่ามีข้อพิพาทกับจีนอยู่กองเชียร์ gripen ก็ต้องเข้าใจนะครับจะให้มาเชียร์ gripen กับฟิลิปปินส์ก็ลำบากเพราะการเมืองมันต่างกันมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ของฟิลิปปินส์มาดูงานที่ไทยก็ไม่ได้รับประกันว่าฟิลิปปินส์จะเลือก gripen นะครับ แต่ตามทฤษฎีแล้ว gripen ก็มีโอกาสกับฟิลิปปินส์แต่ว่ามีข่าวล่าสุดออกมาว่าเกาหลีใต้เสนอ KF-21 Boramae ให้กับฟิลิปปินส์อันนี้น่าสนใจนะครับถามว่าทำไมเกาหลีใต้ไม่เสนอ KF-21 ให้กับไทยเสนอแต่ FA50 อันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเกาหลีใต้เสนอ KF-21 ให้กับฟิลิปปินส์พร้อมทั้งจะอัปเกรด FA50 ที่ฟิลิปปินส์สั่งซื้อก่อนหน้า 12 ลำให้ด้วยอธิบายก่อนว่ากองทัพอากาศของฟิลิปปินส์มองว่า FA50 มันไม่พอในการป้องกันประเทศหรือว่ารองรับภารกิจที่หนักๆได้เพราะว่า FA50 เป็นเครื่องบินฝึกที่เอามาอัปเกรดจึงต้องการเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้นสหรัฐเสนอ F-16 Viper ให้ซึ่งแอดมินทำคลิปไปแล้วว่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไม่อยากได้ F-16 Viper เพราะว่ามันมีล็อตเครื่องบินเก่าที่เอามาอัปเกรดเป็น Viper เหลืออยู่จากคำสั่งซื้อจากไต้หวันนะครับ ถ้าซื้อมาอายุ airframe ก็เหลือไม่เยอะมันไม่คุ้มค่าอธิบายเพิ่มเติมนะครับ F-16 Viper Lockheed Martin ขออนุญาตรัฐบาลของสหรัฐเอา F-16 ในสต็อกที่ยังพอใช้ได้มาอัปเกรดเป็น Viper โดยการเปลี่ยนเรดาร์เป็นแบบ ESA เปลี่ยนอุปกรณ์ห้องนักบินระบบนิดหน่อยและที่สำคัญก็คือสามารถใช้ AIM-120D ที่มีระยะ 160 กิโลเมตรได้นี่คือจุดขายของ F-16 Viper แต่ว่าข้อเสียคืออายุ Airframe ที่เหลือน้อย Lockheed Martin เลยไปผลิต F-16 ขึ้นมาใหม่เพื่อความน่าสนใจนะครับทำให้ราคานี้แพงมากเพราะว่าตั้งลายการผลิตใหม่หลายประเทศสนใจ หลายประเทศมองว่าไม่คุ้ม สหรัฐก็พยายามทำตลาดระบายของ แอดมินเป็นคนที่วิจารณ์ F-16 Viper หนักว่าย้อมแมวขายนะครับ และมันก็เป็นสาเหตุที่ฟิลิปปินส์อิดออด ไม่อยากเอา F-16 Viper ถ้าใครติดตามโครงการ F-16 Viper มาตั้งแต่แรก จะรู้ว่า F-16 Viper ไม่ได้ประสบความสำเร็จ มาระบายได้เยอะหน่อย ตอนที่ไต้หวันสั่งซื้อเท่านั้น นอกนั้นยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ และเพิ่งมาปล่อยได้แถวยุโรป ตอนที่มีสงครามยูเครน คนอวยก็อวยอย่างเดียว ปัญหาของฟิลิปปินส์ตอนนี้คือไม่อยากได้ F-16 Viper เอาตรงๆก็มีใจมา gripen บ้าง แต่มันก็ติดหลายเรื่อง มองไปที่จีนนี่เป็นหลักนะครับ ฟิลิปปินส์มีงบ 1,095 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 37,230 ล้านบาท บริษัทซาบของสวีเดน เสนอ gripen CD ให้ 14 ลำ ไม่ใช่ EF นะครับ ราคาของ gripen CD ก็ประมาณ 2,600 ล้านบาท ราคานี้อยู่แล้ว EF แพงกว่านี้นะครับ ฟิลิปปินส์ต้องการ 1 ฝูง ซื้อ EF ไม่ได้มีเงินเท่านั้น เกาหลีใต้เสนอ KF 21 มาให้ 10 ลำ ในงบเดียวกันนะครับ ก็คือ 37,230 ล้านบาท คร่าวๆลำละ 3,700 ล้านบาท น่าสนใจ KF 21 ไหม แอดมินวิเคราะห์ไว้แล้วว่า KF 21 ราคาไม่ถูกนะครับ เราก็ได้เห็นราคาของ KF 21 ก็ในวันนี้ ทำไมมันแพงจัง KF 21 มันเป็นเครื่องบินจุดประกอบ ชิ้นส่วนนำเข้าเยอะมาก ไม่ใช่เกาหลีใต้ผลิตเองได้นะครับ KF 21 แพงกว่า F35 แต่ก็เป็นทางเลือก จะเลือกไหมก็อีกเรื่อง KF 21 สหรัฐก็มีหุ้นอยู่นะครับ ก็คือบริษัท Lockheed Martin มันเป็น F22 แบบย่อส่วน และไม่เป็น stealth ความสามารถสูงกว่า F16 รอดูว่าฟิลิปปินส์จะโอเคไหมกับ KF 21 boramae